สระผมให้คุณยายแป๊บหนึ่งครับ
เอางี้เดี๋ยวบีอะไปช่วยเข็นรถให้พี่ฝ้ายหน่อยเดี๋ยวพี่ฝ้ายจะลองสตาร์ทรถ โอเคค่ะ
สบายไหมครับยาย ยายบอกชื่นใจจังเลยหลาน ว้าว พี่เคเคใส่ผมใหญ่เลย สนุกไหมยาย แต่หนูสนุกมากเลยนะยาย
อยู่ดีๆติดได้ไงเนี่ย
ยายก็สนุกใช่ไหมครับ ว้า หัวเราะยายหัวเราะถูกใจใหญ่เลย มีคนสระผมให้สบายใช่ไหมครับยาย อืม แล้ว แล้วหนูจะสระผมให้เคให้ยายทุกวันเลยนะครับ
น้ำสุกแล้ว
โอ้สนุกใหญ่เลยครับ ยายผมสนุกใหญ่มากยายยายสนุกไหมครับ
ที่นั่นฝนตกจังเลย
สนุกไหมครับ หนูสนุกมากเลยนะ โอ้
มือถือแบตหมด
ฟ้องเต็มหน้าหนูเลยยาย ยายสนุกใช่ไหมล่ะ
ชาร์จดีกว่า
ขอบคุณ